Nothing without you, without you, it's hard to breathe.
อยากจะผอมอยากจะหุ่นเป๊ะแต่ขี้เกียจออกกำลังกายค่ะอีฟเนี่ยหาทางลัดมาเยอะมากๆเลยว่าทำยังไงให้มันผอมเร็วๆลงไวๆนะคะแต่จะไปดูดไขมันเนี่ยขอบอกเลยว่าไม่เอาแล้วค่ะเพราะว่าช้ำมากๆวันนี้ค่ะก็เลยมาฉีดเมโสแฟตที่ Mersi Clinic ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากการคลีนหน้าท้องกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังฉีดนะคะ คุณหมอมือเบามากค่ะไม่เจ็บเลย
หลังฉีดก็พยายามควบคุมอาหารนะคะ ออกกำลังกายนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ
ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะไม่เจ็บเลยคุณหมอมือเบามากค่ะนวดนวดคลึงๆให้ตัวยามันแบบว่าแตกกระจายนะคะ ต้องบอกเลยว่าบริการกับสถานที่ที่นี่เนี่ยเขาดีแล้วก็คุ้มมากๆกับราคาที่จ่ายไปถือว่าไม่แพงเลยค่ะอีฟแนะนำเลยนะคะต้อง Mersi Clinic เท่านั้นค่ะที่นี่เขามีหลายสาขานะคะสามารถเช็คสาขาใกล้บ้านได้เลยหรือว่าสามารถทักไปถามคลินิกตามที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยค่ะบ๊ายบาย
Nothing without you, without you, it's hard to breathe. Nothing without you, without.